สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มาอยู่กับผม Pungpang Channel วันนี้แล้วฮันแน่ ไม่ได้เจอมาตั้งหลายวันเลยใช่ไหม ทุกคนคิดถึงผมใช่ไหมใช่ไหม ถ้าคิดถึงผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ เพราะว่า เพราะว่าเราเนี่ย เออเพราะว่าเรา กำลังจะเล่น Minecraft กัน
ฟิล์มเสร็จกดเนี่ย
โอเค เริ่มจากวันแรกเลย ผมจะปรับเป็นโหมด Easy เพราะว่าเดี๋ยวหิวตาย <laughs> ไม่อยากจะหิวตาย รอให้มันโหลด ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน Minecraft ฉบับ Sandbox เพราะว่าในเวอร์ชัน Java เนี่ย พี่ไม่เคยเล่นใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู แต่ตอนนี้เราต้องหาหมู่บ้านก่อน เพื่อจะไปปล้น ปล้นไม้ปล้นเตียงปล้นทุยอะไรแบบนั้นอะ <laughs> ทุกคนอาจจะงงอะสิ อันนี้คือฟิต ก็คือ ดินที่แห้งเหี่ยวหัวโตตาย และใน Minecraft Sandbox เนี่ย เอ้ย ใน Minecraft เวอร์ชัน Java เนี่ย มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลยอะคือแบบหมู่บ้านเนี่ย มันก็แบบบาบูเบแบบนี้เนี่ย มันก็ช่างมันอะ คือมันแบบ มันสมจริงเกินไปผม ผมไม่อยากมาเล่นอะ วัวนี่มาแม่ ทำไมถึงต้องโกรธวัวเหรอ เราทะเลาะกันบ่อยมาก อุ้ยนึงน่ารักจังเลย ครับเป็นไม้ สิบสอง อัน ทำดาบ อืม นี้แหละ ต่อไปก็เป็นที่ขุดดิน เออ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็หาหมู่บ้านต่อ เพื่อที่จะไปเอาเอเมโรเนี่ย อ่า เจอทันทีเลย เห็นไหมท่านผู้ชม ผมเจอ อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ ผมจะไปสร้างบ้านหลังนั้น ไอ้ขอเก็บฐานไว้ก่อนดีกว่า อ่า ถ่าน ไอ้นี่มันขุดช้าเกินไปอ่ะ เออ เราจะต้องขุดหิน เพื่อเอาไปทำ pickaxe อันใหม่ อ่า แบบนี้ แล้วก็ craft แบบนี้ เปลี่ยนเป็นของไม้เป็นของ ของ หิน อ่า ใช่ อืม อืมฮึ ฮ่า ไม่พอ ไม่พออีก เอซิงเนมานี่ ไม้หมด บ้าจริง ไม้หมด ไม้หมด ให้ให้ตัดไม้เท่านี้ไหม ได้ยินเสียงอะไรไหม spider ที่ผมเจอมาในภาค หนึ่งจุดสิบเจ็ด เอ้ย หนึ่งจุดสิบหก เราทะเลาะกันบ่อยมากเลย จนถึงยุค ปีนี้ละ เราทะเลาะกันบ่อยมากเลยอะเออ เยี่ยม ของไม้นี่ก็ทิ้งไป เราก็ไม่ได้ใช้อะไร นี่แน่ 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 ในทำไมในมันฐานมันเยอะจังเลย คือแบบ ทีเดียวก็ผมเจออะเออ ทีเดียวเจออะไรแบบนั้นอะ
Seventy-five years later.
โอเค เยี่ยม ทำเตาเผาเสร็จ และเอาเราเอาดินมาเพื่ออะไรเนี่ย ของไม้ก็เบื่อ เราไม่ต้องการนายเรา ลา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  โอ้ยขอหาเสบียงอาหารก่อน อืมอืม อืม ฆ่ามัน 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 โอ้ย ยังไม่พอ ต้องการเพิ่มกว่านี้ อู้ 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 อืม อืม อืมขอไก่ด้วยแล้วก็แล้วกัน โอ้ เอ็น พี ซี ตัวเล็ก มีอาหารอะไรให้กินไหม หิวข้าวแล้วเนี่ย ใน Minecraft เนี่ย มีอะไรให้กินไหม มีอะไรให้กินไหม เพลงนั้นผมแต่งมาเอง ซึ่งมันต้องใช้ เก้าชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวผมมาทำอาทิตย์หน้าก็แล้วกัน หวังว่าทุกคนจะไม่โมโหนะ ผมมารักทุกคน อ่า ข้าวเราได้มาสามชุดละ ขอหนึ่งชุดก็พอ เอ้ย ขอสามชุดก็พอ โอเค ไอ้นี่ก็ทิ้งไป เอี่ยงว่ะ นี่ เราทำขนมปัง โอเค ทำขนมปังเยอะๆ คือมันแบบต้องคลิกรัวๆ เออ ไม่เหมือนคนอื่นเขา ขอกินก่อน เฮ้ย อย่าทิ้งขวานสิ ขวานเป็นที่ระลึกนะ ขอวัวด้วย วัว วัว แล้วก็ขโมยฟางข้าว ขโมยฟางข้าว เออ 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 เล่ร่อนแถวนี้ นี่แน่ นี่ อย่ามา มีจิ๊บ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 แย่งลุง เอ็น พี ซี แม่ คิดว่าฉันโง่มากไง ขอเหล็กหน่อย โอ้ย วางเตาเผา นี่ โอเค เราจะไปหาเหล็ก เราจะไม่เก็บถ่านอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันไม่มีมูลค่า มันไม่มีมูลค่า
No.
พูดแบบ slow motion โอ้ เกือบดึกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เจอพิษแล้ว เต๊ะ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 ไม่ให้เข้าเว้ย บ้านนี้เป็นของฉันแล้วเว้ย ขอหินหน่อย อันที่จริงเราก็ไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้นี่ เออ เราจะ เราจะต้องล่าหาแร่ หา monster หาโครงกระดูก เพื่อจะเอาไปทำ ไม่รู้อะ Minecraft บล็อกเดียวล่องหนเนี่ยนะ เฉียด โอ้ย โอเค ค่อยๆนะ ปัดโท เออ อ่า ขอทำไฟ สัก สิบสองอัน พอเลย พอดีเลย ทีเดียวนี่ก็ของเยอะแล้วนะ จะบอกให้ อ่า เราเจอเหล็กแล้ว ซึ่งเป็นเหล็กที่แข็งมาก แล้วก็หอมมุ่นระมวล เหมือนกินลำไยอยู่ที่ทะเล ว้าว ปักท็อต ท็อตก็คือไฟไง ถ้าใครไม่รู้ภาษาอังกฤษเนี่ย คอมเมนต์มาก็ได้ เผื่อว่าจะให้พี่สอนไง ถ้าเด็กๆอาจจะเล่น Minecraft และพูดภาษาอังกฤษเองไม่ได้ ใช้มือทุบก็แล้วกัน ต้องประหยัด เออ ไอ พี แอ็ก บ้าง เราไม่ต้องการหินอะไรหรอก ลุง manager ไปทำอะไร
Nope.
อ่า เจอสอง สองก้อนแล้ว ได้ยี่สิบก้อน ถือว่าคุ้มค่าเลย อ่า ทาน ในที่สุดก็เจอมาแล้ว โอ้โห เจอ เจอเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย แค่นี้เหรอ แค่เนี้ย ก่อนแรกต้องวางเตาเผาและกล่องครับ วางไปเผื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เอาไว้บูชายันมั้ง ไม่ต้องถามมาก ระหว่างรอ เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนดีกว่า ไปตัดไม้ทำเพื่ออะไร อย่าถามมาก อย่าถาม ใช้เวลาขุด ห้าสิบนาที เสียเวลาจริงๆ เสียเวลาจริงๆ เสียเวลาจริงๆเลยเลยโห เมื่อกี้ที่ไก่มองหน้า โคตรร้อนเลย ร้อนกว่าผีไฟอิงดัสแมนอีก ไฟ อ่า ได้มาห้าอัน อ่า ถึงว่าคุ้มค่าอยู่นะ บือ บือ ไอของขยือ Pickaxe นี้ก็ใช้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ผม ถามว่าทำไมผมถึงงอน ก็เพราะว่า ผมฝันร้ายเมื่อคืนมา เป็นฝึก รู้สึกฝันร้ายยิ่งกว่าฝันร้าย เป็นคำพูดที่รุนแรงหน่อยนะ ขอโทษ จะปักไฟสองอันทำเพื่ออะไร What the heck? What the heck? ปักไฟไว้ อ้าว อ้าว ซ่อนเนียน เจ้าตัวน้อย เจ้าตัวน้อยเลย อย่าดูถูกกันนะครับ สามพอดีเป๊ะเลย ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนี่ย มันค่อนข้างแปลกไปนิดนึง คือ ผมเล่นใน ในปียุคปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มัน มันก็ปกติดีอะแต่มันก็น่าเบื่อไปหน่อย แต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนี่ย สนุกขึ้นเยอะเลย เริ่มจากเผาถ่านก่อน แบบนี้ เอี่ยงวะ หาถ่านไม่เจอ เอี่ยง เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้ว
Seventy-five years later.
โอเค เผาเสร็จแล้ว ก็ทำเป็น เอ่ม โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ย ดาดาดีดาดาดำดาดาดู ดาดาดีดาดาดำดาดาดู นำนำนา บอกลากับเจ้า pickaxe หินโง่ๆนี่ บอกลาไปซะ บอก ก็สำหรับ คลิปนี้ต้องขอ กะ ขอ วันนี้เนี่ยได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูช่องที่สองเนี่ย คอมเมนต์ ได้ ด้านล่างเดี๋ยวผมจะไม่ได้ลืมอาทิตย์หน้า ต่อต่อไป โอเค วันนี้ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมไอเปิร์มน่ารักว่ะ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.